คลิปนี้ปุ้ยจะมาสาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์ Luminesce กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะคือการล้างหน้าค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปใช้ cleanser นะคะ เราต้องทำความสะอาดรอบดวงตาก่อนค่ะ เพราะว่าปุ้มใช้เป็นสูตรกันน้ำนะคะ ขออนุญาตทำความสะอาดรอบดวงตาก่อนค่ะ อันนี้ก็คือล้างเครื่องสำอางรอบดวงตาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าปุ้มจะทำความสะอาดแค่รอบดวงตานะคะ เพื่อนๆนะคะจะได้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของ Luminesce ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกจริงๆ อันนี้ปุ้มก็จะมีแป้งนะคะ มี blush on แล้วก็มีตัวที่เขียนคิ้วอยู่เนาะ วันนี้ค่ะสาวๆจะมา test ตัวนี้เลยนี่ค่ะรองพื้นค่ะว่า Luminesce ทำความสะอาดได้จริงหรือเปล่า มาทดสอบกันดูเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะ ปึ๊บ test กันเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะทาลงไปบนผิวนะคะ อย่างนี้เนาะ จะได้เห็นกันชัดๆ นี่นะ ขออนุญาตมองกระจกนิดนึง จริงๆ ข้างล่างเนี่ยก็มีรองพื้นอยู่แล้วแหละ แต่ว่าปุ้มกลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อว่ามันทำความสะอาดรองพื้นได้จริงหรือเปล่า นี่นะ เห็นกันเลย ถูกไหมคะ เปลี่ยนสีปุ๊บ เริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะทำให้หน้าเราเปียกๆก่อนนะคะ เราจะใช้วิธีการวักน้ำขึ้นมานะคะ นี่นะ หน้าแล้วก็มือเปียกๆนะคะ แล้วเราก็จะใช้ cleanser ก่อนเลยค่ะ ก็จะใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้นิดหน่อย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะขยี้ให้มันเกิดฟองเยอะๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่ขยี้ให้เกิดฟองเยอะๆเนี่ย มันจะมีประจุลบเยอะนะคะ ในตัวของ cleanser แล้วหน้าเราเป็นประจุบวกอะค่ะ เมื่อประจุลบมาเจอกับประจุบวกจะได้ดึงสิ่งสกปรกนะคะ ออกมาจากรูขุมขนและทำให้ผิวหน้านะคะ สะอาดแล้วก็หมดจดค่ะ แล้วก็ขยี้เลยค่ะ ถ้าเกิดฟองแล้วก็เติมน้ำนิดนึงเนาะ แล้วก็ขยี้เยอะๆเลยค่ะ แล้วเราก็ถูไปบนน้องเนี่ยนะคะ ใช้ฟองเนี่ยนะคะ เห็นนะ แล้วก็ถูไปบนหน้านะคะ แล้วก็ทำการนวดเบาๆค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นวดเนาะ เบาๆ อาจจะดูเหมือนแรงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเบาค่ะ ถ้าจมูกก็ถูขึ้นถูลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะทำความสะอาดพวกสิวเซียนได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็นวดแบบนี้ก็จะเป็นการกระชับแล้วก็ทำความสะอาดได้ด้วย อันนี้ก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำการเทสนะคะว่าเราล้างหน้าเนี่ยสะอาดหรือเปล่าเนาะ ก็ใช้มือเปียกๆนะคะลูบไปอย่างนี้นะคะ เป็นการเทสอีกทีนะ ถ้าเกิดว่าเราล้างหน้าไม่สะอาดมันจะมีฟองออกมานะคะ อย่างเงี้ยค่ะปุ๊บ เราเช็ดปุ๊บแล้วเราก็ ล้างน้ำอีกทีนึงเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้เนี่ยจะมีคิ้วนะแล้วก็จะมีตัว เขาเรียกว่านะรองพื้นอยู่ใช่ไหมคะ สำหรับสาวๆนะคะ เป็นทริปเนาะที่แต่งหน้าหนานะคะ ก็คือให้ล้างหน้าแบบนี้ค่ะ2ครั้งค่ะ แล้วก็เวลาก่อนที่เราจะล้างหน้าทุกครั้งเราล้างมือด้วยสบู่ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามือเรามันเนี่ยค่ะ มันจะเกิดฟองน้อยค่ะ อันนี้ก็สะอาดหมดจดแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใช้เซรั่มค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ สามารถทาได้ขณะที่หน้าเปียกๆได้ หรือว่าจะซับหน้าแห้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้มชินนะปุ้มจะสาธิตหน้าแห้งดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ ซับหน้าก่อนเนาะ เนี่ยค่ะทำความสะอาดได้ สะอาดจริงอะค่ะ เกลี้ยงเลย เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ เนี่ยค่ะ ใช้วิธีการซับเนาะ โอเค แล้วก็ เซรั่ม นี่นะคะ ก็เปิดฝามา แล้วเราก็ใช้แค่1ปั๊มนะคะ ทั่วใบหน้าและลำคอได้เลยค่ะ กดไปเต็มๆเลยนะคะ ใช้แค่นี้เองนะ นี่ค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราก็เริ่มใช้นิ้วนางนะคะ แตะนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ทาใต้ตาค่ะ ทาบริเวณแค่โหนกแก้มก่อนนะคะ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปเองนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถอนเข้ามา แล้วจะช่วยพวกถุงใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยก่อนวัยด้วย นี่นะ ขอมองกระจกนิดนึงเนาะ ไม่ถนัด นะคะ เดี๋ยวเราก็ทาแบบนี้ โอเค ส่วนคางนะ ให้หน้ายกกระชับก็ทาเนี่ยค่ะ วนขึ้นไปค่ะ วนขึ้นไปนะคะ ส่วนจมูกก็เหมือนกัน ทาลงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ นี่ก็วนขึ้นไป ค่อยๆแตะไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็หน้าผากเหมือนกัน ก็วนขึ้นไป นี่ เนี่ยค่ะ ทั่วหน้าแล้ว แล้วก็เห็นไหมว่ายังเหลือเซรั่ม เราก็สามารถ เอามาทาคอแล้วก็ทาหลังมือได้ด้วย อันนี้จะพอดีไม่ได้ล้างคอ ขออนุญาตทาบนหน้านะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ขัดทานะคะแล้วก็เวลาคนต้องการยกกระชับนะคะแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะคะเบาๆได้เลยเนาะจะสังเกตได้ว่าความเบามาก นะคะ ไปช่วยยกกระชับด้วย เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะปั๊มเดียวใช้ได้ทั้งหน้าและคอเลยแล้วก็ถ้าในตอนเช้านะคะเราก็จะใช้มอยเจอไรเซอร์ค่ะแล้วส่วนตอนกลางคืนก็จะใช้เป็น night cream เดี๋ยวผู้สาธิตการใช้ day ก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะก็ นี่แหละเดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งสำหรับใครที่หน้าหมาดนะคะจะรอให้หน้าแห้งก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราซับหน้าแห้งปั๊บทาเซรั่มเสร็จก็สามารถลงได้เลย วิธีการใช้นะคะ1ปั๊ม กดไปเต็มๆเลยนะคะ นี่เท่านี้เมื่อกี้มันกดไม่เต็มอีกนิดนึงก็ได้ โอเคแค่นี้พอ วิธีการทา day นะคะเราจะไม่ถูๆวนๆอย่างนี้นะคะเราใช้วิธีการ warm ครีมก่อนนะคะ warm ครีมโดยการตบๆวนๆนี้นะคะเป็นการ warm ครีมเนาะ เพื่อจะได้เพื่ออะไรเพื่อให้มันซึมเข้าสู่ผิวหนังใต้ผิวหนังของเราได้ดีขึ้นนี่นะ การที่ตบๆเราจะให้เอามอยเจอไรเซอร์เนี่ยค่ะซึมลึกลงไปใต้ผิวหนังแล้วก็ให้ SPF เนี่ยค่ะมันเคลือบอยู่ข้างบนค่ะ อันนี้ค่ะผิวที่บอบบางก็ทำแบบนี้ได้นะคะ ในส่วนของ Luminesce เนี่ยมีสารกันแดดให้เราด้วย เนี่ยค่ะ ปึ๊บแล้วก็เราก็ตบๆขอมองกระจกหน่อยนะ นี่เนาะเนี่ยค่ะตบๆลงไป นะคะ ใช้วิธีการตบๆ เห็นไหมคะว่าก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยเนี่ยค่ะแล้วก็เอามาทาคอแต่ว่ามันไม่พอนะก็กดเพิ่มอีกปั๊มหนึ่งแล้วก็ทาคอได้เลยค่ะนี่ทามือให้เห็นเนาะโอเคอันนี้คือตอนเช้า ถ้าตอนกลางคืนใช้ night cream นะคะ นี่ค่ะเปียกนิดนึงนะเมื่อกี้เพิ่งล้างหน้ากระปุก night cream ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะในกล่องอะค่ะเขาจะมีไม้พายมาแต่ว่าตัวเองอะค่ะทำไม้พายหายเดี๋ยวนี้เราจะใช้ cotton bud แล้วก็จะให้ดูว่าปริมาณใช้แค่นิดหน่อยพอค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยค่ะเป็นสูตรเข้มข้นค่ะ อาบน้ำเสร็จเนาะมีฝาปิดแบบนี้เรียบร้อย ใช้ไปเยอะแล้วแหละอันนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะคะนี่นะ นี่แค่นี้ไม่เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ชัดๆเลยดีกว่า นี่ใช้แค่นี้พอค่ะ แล้วก็ทาวนเหมือนทาเซรั่มปั๊บให้ทั่วใบหน้าแค่นี้เองค่ะใช้ในตอนกลางคืนนะคะ เสร็จแล้วสาวๆที่นี่เริ่มแห้งนะคะเสร็จแล้วสาวๆที่อยากจะแต่งหน้านะคะเราก็สามารถลงรองพื้นลง BB แล้วก็แต่งหน้าตามปกติได้เลยค่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์ Luminesce ค่ะ มาต่อกันที่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวกันเลยนะคะ ก็นี่จ้ะ shower gel แล้วก็อาบน้ำเหมือนอาบน้ำปกติก็ทำตัวให้เปียกนะคะเราจะสาธิตแขนข้างนึงนะ นี่ค่ะ ก็เปียกเหมือนเราอาบน้ำปกติค่ะแล้วเราก็กดเนี่ยค่ะ1ปั๊มนะคะแล้วก็ถูลงไปบนยางอาบน้ำก็ได้แต่วันนี้เราไม่มียางอาบน้ำก็ ธรรมดาเนาะเหมือนอาบน้ำปกติ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยค่ะกระจ่างใส อาบน้ำปกติเสร็จแล้วก็ล้างออก อันนี้มีกลิ่นหอมมากเลยแต่กลิ่นมันคงไม่ทะลุแน่ๆเลย โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะซับผิวให้ดูนะคะ จะได้เห็นความแตกต่าง นี่จ้ะ ข้างนี้ใช้นะแล้วก็ข้างนี้ไม่ได้ใช้ พอเราอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ทาครีมใช่ไหมคะเราก็มาต่อกันที่นี่เลยค่ะ Body Lotion ค่ะ Body Lotion ของ Luminesce นะคะจะมีสารกันแดดด้วยและนี้ก็คือช่วยผิวขาวกระจ่างใสปกป้องแสงแดดแล้วก็กระชับผิวด้วยค่ะ ปกติเดี๋ยวขอสะบัดนิดนึงจะหมดแล้ว นี่นะก็เหมือนทาครีมปกติค่ะ ลูบค่ะทาปกติ เนี่ยค่ะก็จะช่วย กระชับในส่วนของตัวใบอาร์มตัวนี้ด้วยเนาะกระชับท้องผิว ร้อย ดูกันเลย ข้างที่ใช้กับข้างที่ไม่ใช้แตกต่างกันใช่ไหมคะ ดูแลผิวหน้าเสร็จแล้วก็ดูแลผิวตัวค่ะแล้วก็เสร็จคลิปนี้แล้วนะจ๊ะ หวังว่าหลายๆคนคงชอบนะอยากใช้ Luminesce ค่ะ
Come on, come on. Pick it, pick it, Naya rhythm, a rhythm, rhythm, Naya rhythm, a rhythm, rhythm.